เอาละครับเปลี่ยนบรรยากาศมาที่ทุกทิศชุมชนกันบ้างครับวันนี้ครับพูดถึงการแสดงพื้นบ้านอีสานครับคุณชาติคงไม่มีใครไม่รู้จักหมอลำนะครับนี่หมอลำถือว่าเป็นศิลปะการแสดงทั้งเรียกว่าเสียงแคนก็ต้องคู่กับหมอลำเอกลักษณ์เหล่านี้เนี่ยในท้องถิ่นอีสานหาชมได้เกือบทุกจังหวัด
ครับ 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 แต่ก็ต้องบอกอย่างนี้นะว่ามีหมอลำบางคณะเนี่ยไม่ถูกกับตำรวจทางหลวงนะฮะ
ครับ ครับ มีที่ไหนครับคณะไหนครับเพราะอะไรฮะ
ส่วนเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยหมอลำซิ่งฮะอาจจะถูกตำรวจทางหลวงตรวจจับความเร็วได้
อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวกันนะครับคนละหมอลำกันอันนั้นซิ่งนะครับปัจจุบันคุณผู้ชมครับมีคณะหมอลำบางคณะครับพยายามอนุรักษ์แล้วก็ถ่ายทอดศิลปะการแสดงพื้นบ้านหมอลำนี่แหละครับสู่เยาวชนคนรุ่นใหม่ที่สำคัญคือการถ่ายทอดเหล่านี้ไม่หวงวิชาด้วยครับวันนี้ครับไปติดตามกับน้องใหม่กับทุกทิศทั่วไทยของเรานะครับคุณปิยชาติคงถิ่นครับรออยู่ที่อำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นครับ
ครับ
เมืองอีสานภูมิบ้านเอ้ยดอกจันบานอยู่กลางทง ใบกระโดนพวมปองอยู่น้ำโขงเขตบ้านทางการฝ่ายอีสาน ประเพณีแต่บ้านบ่แตกต่างนอกกันไป บุญกันหลอนสงกรานต์แห่บังไฟ ขบวนฟ้อน และนี่ก็คือส่วนหนึ่งของการถ่ายทอดวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสานของแม่ครูรุ่งฟ้าชบาไพรที่พยายามถ่ายทอดให้กับน้องๆนะครับให้เรียนรู้ถึงหมอลำกลอนแล้วก็หมอลำทำนองขอนแก่นเพื่อที่จะสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมจากรุ่นสู่รุ่นต่อไปครับ
ทุกวันหลังเลิกเรียนและเสาร์อาทิตย์ บ้านของคำนายพาณิชย์หรือที่รู้จักกันในชื่อหมอลำรุ่งฟ้าชบาไพรหรือแม่ครูรุ่งฟ้าเป็นที่รวมตัวกันของเด็กๆและเยาวชนในตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นเพื่อมาเรียนขับร้องหมอลำกับหมอลำต้นฉบับที่พวกเขาชื่นชอบ
ลาจางว่าเปิดผ้าม่าน เหลืองอารามนองามตา ดอกคุณบ้านเมืองหมอแค้นแสนซึนสมในมาพ่อแก่นนคร
โดยเฉพาะน้องๆกลุ่มนี้นะครับซึ่งกว่าจะร้องหมอลำได้คล่องต้องใช้เวลาในการเรียนประมาณสองปีจึงสามารถขับร้องออกลีลาฟ้อนจนสามารถขึ้นแสดงบนเวทีได้ครับ
อยากจะอนุรักษ์วัฒนธรรมอีสานไว้อะจ้ะ บ่อยากให้มันสูญหายไปค่ะ
และเฮาเรียนมาเฮาคิดว่ามันหมอลำมันดีกับเฮาจั่งใด
ก็ดีค่ะ เพราะว่าได้ความรู้หลายค่ะบ่ว่าจะเป็นเทคนิคการร้องแล้วก็การออกลีลาท่าทางในเวลาที่เรารำอะค่ะ แม่จะสอนทุกอย่างเลยค่ะ
ว่า ตอนนั้นว่าตอนนั้นที่เดินดงพงป่าวามตอนนั้นที่เดินดงพงป่าจมปรึกษาหมู่ไม่ในดาวเอาดง
แม่ครูรุ่งฟ้าเป็นหมอลำมากว่า สี่สิบ ปีแล้ว ได้รับการถ่ายทอดการแสดงหมอลำจากแม่มาตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปีครับ ด้วยประสบการณ์ที่สั่งสมมาตั้งแต่วัยเด็ก ทำให้การถ่ายทอดหมอลำสู่คนรุ่นใหม่ จึงเป็นสิ่งที่ทำได้ไม่ยากครับ
ก็คิดว่าอยากมี อยากสืบทอดเอาไว้ให้โดนที่สุดและคันลูกหลานหรือว่าเยาวชนรุ่นใหม่เฮาสนใจอยากร่ำอยากเรียน คือแม่ฝึกให้ จ้ะและก็แม่ก็บ่ได้คิดค่าราคาไหนเด้ แม่แม่บ่ได้ว่าเอาคือแม่เฮ็ดด้วยใจ คันเด็กน้อยมันมักผู้ใดมัก แม่ยินดีส่งเสริมสนับสนุน ความสามารถแม่ก็ซ้ำซ้ำนี่ล่ะ ก็บ่เก่ง นะยอมรับว่าบ่เก่งดอกแต่ว่าก็พอไปได้เรื่อยๆค่ะ ก็เลยว่าอืมจังเนี่ยจังลูกจังหลานเนี่ยล่ะนั่งอยู่หลังนี่ อยากล่ำอยากเป็นล่ำงานใหญ่ๆแม่ก็เอาไปฝึกไปล่ำไปเฮ็ด คันผู้ใดมีใจมาคือใจแม่นั่นอยากสืบทอดเอาไว้ว่าต่อไป
หมอลำจะไร้อรรถรสหากไร้ซึ่งเสียงแคนและเครื่องดนตรีพื้นบ้านอีสานอีกหลายชนิด เพราะนอกจากเสียงขับกลอนลำแล้ว แคนยังเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับหมอลำ ซึ่งปัจจุบันมีนักเรียนจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบ จังหวัดขอนแก่น ที่ผ่านการเรียนดนตรีพื้นบ้านอีสานมาร่วมวงด้วย
ได้ความรู้จากดนตรีนะครับ คือบางคนที่มีความสามารถในการเป่าแคนเก่งๆก็สิไปเป่านำหมอลำ เป่านำบ้าน หรือว่าเป่านำวงดนตรีจั่งซี้นะครับ เป็นการบางครั้งแล้วก็คือ ให้เป็นอาชีพเสริมจั่งซี้นะครับ หลังจากเลิกเรียนมานะครับ เสาร์อาทิตย์นะครับ หาเงินหาหยังหารายได้ช่วยพ่อช่วยแม่จากพ่อแม่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเราก็ มาเล่นดนตรีนะครับ
หมอลำเป็นรูปแบบของเพลงลาวโบราณในประเทศลาวและภาคอีสานของประเทศไทย แบ่งได้หลายอย่างตามลักษณะทำนอง เช่น ลำเต้ย ลำกลอน ลำเรื่อง ลำเรื่องต่อกร ลำเพลิน และลำซิ่ง รุ่งฟ้าชบาไพรหรือแม่ครูรุ่งฟ้าก็เป็นหนึ่งในศิลปินพื้นบ้านที่ลำกลอนด้วยใจรักและผูกพันกับหมอลำ จึงนำศิลปะการแสดงท้องถิ่นแขนงนี้มาถ่ายทอดสู่คนรุ่นใหม่โดยไม่คิดค่าตอบแทน
คุณชาติคุณสัตย์คุณครับ สนใจจะมาเรียนหมอลำกับผมไหมครับ ถ้าสนใจเชิญเลยนะครับ มาเซิร์งด้วยกันครับ
ใส่กันสักน้อยก็ได้ฮะ หมอลำผู้ชายผู้เฒ่าจัก
บอกว่าอย่าขอหมอลำเฮ้ย
เป็นไง สนใจไหมฮะสนใจจะไปเรียนกับแม่รุ่งฟ้าไหมแม่ครูรุ่งฟ้า
ถ้ามีเวลาก็
ที่ขอนแก่นนะครับ
อยากไปเรียนหมอลำเหมือนกันนะครับ
แม่ ครับ ดูจากลีลาคุณปิยชาติเนี่ยแม่ลีลาการร้องการรำนี่แม่ไม่ธรรมดาจริงครับ
ครับ
เหมือนมืออาชีพสามารถขึ้นแสดงบนเวทีได้เลยนะครับเนี่ย
อาจจะเป็นคู่แข่งกับพรศักดิ์ส่องแสงครับหนุ่มลายมังกรก็ได้ฮะในอนาคตใครจะไปรู้นะฮะ
ครับ อืม ครับ ครับ
ต้องบอกว่านอกจากหมอลำแล้วที่เป็นศิลปะการขับร้อง
ครับ ครับ
ที่โด่งดังทางภาคอีสานศิลปะอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือการร้องเพลงโคราชเคยได้ยินไหมครับที่บอกโอ
ครับ ครับ
อะไรประมาณนี้ต้องบอกว่าเอกลักษณ์การร้องเพลงโคราชเนี่ยคือไม่ใช้เครื่องดนตรีแต่อาจจะมีการปรบมือบ้าง
ครับ ครับ
ในการประกอบจังหวะนะครับ
มีเฉพาะโคราชนครราชสีมาที่เดียวด้วยในประเทศไทย
ครับ